จ่ายไฟแล้วครับ นี่ครับไฟจาก Inverter เราเข้ามา ตอนนี้เราตั้งเป็นที่ auto อยู่นะครับ ระบบ auto ครับปุ่มดำๆเนี่ย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมา test เครื่องสำหรับไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับเป็น ที บี บี สามกิโลวัตต์นะครับระบบ สี่สิบแปด โวลต์แบตลิเธียม เอ เอ็ม ซี สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ครับก็ตอนนี้เรากำลัง test เครื่อง ยี่ห้อ ที บี บี นะครับ ก็เบเกอร์ตัวใหญ่ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาที่ Inverter นะครับสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาจากสี่แผงนะครับ เสิร์ชกันฟ้านะครับ แล้วก็มาที่เบเกอร์ ดี ซี นะครับ พี วี ตัว Inverter นะครับส่วนสองช่องนี้จะเป็น เอ ซี in เอ ซี out นะครับ เปิดแล้วครับ เช็คไฟอยู่ที่ขั้วดูครับ อ่าครับ ห้าสิบจุดหก นะครับ สองวินาทีนี่ครับปุ่ม กด หนึ่ง สอง มาแล้วครับ ที่สามเราต้องรอจากสามสิบวินะครับค่อยมากดอีกครั้ง หนึ่งวินาทีนะครับตอนนี้กำลังอ่านค่าแบตอยู่นะครับ แบตมี ห้าสิบจุดหก อาจจะสามสิบวิแล้วกดเลย หนึ่ง มาแล้วครับ Inverter พร้อมทำงาน จ่ายไฟแล้วครับ นี่ครับไฟจาก Inverter เราเข้ามา ตอนนี้เราตั้งเป็นที่ auto อยู่นะครับระบบ auto ครับปุ่มดำๆเนี่ย เป็น เอ ที เอส อย่างหนึ่งใช้สลับสลับไฟ บ้านนะครับแล้วก็ไฟ จาก Inverter ตอนนี้ไฟบ้านเรา standby ไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟบ้านเข้ามาสำรองไว้นะครับ ขอเปิดระบบชาร์จก่อนนะครับยังไม่ได้เปิดชาร์จเลย เราจะเปิดแบตเปิดเครื่องแล้วเราก็มาเกิดที่เบเกอร์แผงโซล่าเซลล์นะครับเปิดแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่มา test ระบบดูนะครับเดี๋ยวจะ มีคลิปที่ไปติดตั้งเสร็จนะครับให้ลูกค้า ที่จังหวัดพิจิตรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ